สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มีชิ้นเดียวนะคะ เป็นงานที่สวยงามมากๆ เป็นรูปนกยูงคู่นะคะ เป็นงานโบราณด้วย สีสันนั้นสวยมากๆ การมัดลายนั้นได้คมชัดจริงๆ แล้วก็เป็นไหมน้อย ไหมน้อยเส้นเล็ก แล้วก็ตีเกลียวควบสองเส้น เป็นงานที่สวยมีมิติมาก การมัดลายนกยูงนั้นได้สวยงามมากค่ะ เป็นรูปนกยูงคู่ มัดออกมาเป็นสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า สวยมากๆ ค่ะ เป็นงานที่มีความประณีต
งานพิเศษสวยมากๆ เลยนะคะ มีชิ้นเดียวเป็นงานสะสมโบราณนะคะ การมัดลายนั้นงดงามมากๆ ลายคมชัด ไม่มีที่ติเลยนะคะสำหรับสีสันหลากหลายบนท้องผ้าการมัดย้อม ไม่รู้กี่รอบจึงจะได้สีออกมา ที่มีสีสันมากมายบนท้องผ้าแบบนี้นะคะ การทอนั้นก็ยากเพราะว่าใช้ไหมเส้นเล็กมาก แล้วก็ตีเกลียว ก็มาทอจึงจะได้ออกมา มีความงดงามมีมิติแบบนี้นะคะ เงาสวยจริงๆ ราคาก็แจ้งไว้นะคะ ไม่แพงเพราะว่าเป็นงานประณีต เป็นงานชั้นครูทอ สวยไม่มีที่ติเลยนะคะ เนื้องานนั้นนิ่มพริ้วเงาสวยมากๆ งานประณีตนะคะ บนท้องผ้าก็จะมีลวดลาย มีลายจี้เพชร มีลายนกยูงคู่ แล้วก็มีรูปดอกไม้เชิงล่าง ก็งดงามมากๆ ค่ะ แล้วก็หน้ากว้างด้วยนะคะ